ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย พบว่าคนไทยมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะในเขตชนบท และจากข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชชสองขยังบ่งบอกว่ามีหมู่บ้านล้าหลัง หรือหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับหนึ่ง อยู่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปด หมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนขึ้น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ เป็นการสนับสนุนเงินทุนให้หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท โดยได้มอบอำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบ ให้องค์กรประชาชนในหมู่บ้าน เป็นผู้บริหารจัดการเงินทุน ตามโครงการกขคจ เพื่อสนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบ และติดตามการดำเนินงานโครงการกขคจ ให้มีประสิทธิภาพ โดยหนึ่งในหมู่บ้านกขคจต้นแบบที่มีการบริหารจัดการองค์กรและเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประชาชนในหมู่บ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นก็คือ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านห้วยโทก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน
บ้านห้วยโทกเดิมทีเนี่ย เราขึ้นอยู่กับหมู่สามบ้านห้วยละของตำบลป่าพลูนะฮะซึ่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราก็ได้แยกหมู่บ้านออกมาซึ่งเป็นหมู่ที่สิบเอ็ดนะคือบ้านห้วยโทกชื่อบ้านห้วยโทกเดิมทีเนี่ยนะครับคือมันเป็นแอ่งน้ำนะครับซึ่งจะเป็นโทกหลังจากที่ว่าน้ำแห้งขอดไปเนี่ยเราก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่นะฮะสร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครัวเรือนประชากรประมาณหกร้อยกว่าคนฮะหมู่บ้านห้วยโทกนะครับหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ยากจนฮะก็ได้รับโครงการงบประมาณนะครับของพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วยจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาทตอนนี้นะฮะเราก็มีเงินเพิ่มขึ้นนะฮะประมาณอยู่ สามแสนหกหมื่น บาทซึ่งจากปกติแล้ว สองแสนแปดหมื่น โดยคณะกรรมการนะครับได้นำผลดอกไปจัดสวัสดิการนะครับให้กับชุมชนซึ่งจะมีอุปกรณ์การกีฬาของนักเรียนนะฮะแล้วก็ทุนการศึกษานะครับแต่ละปีแล้วก็สาธารณประโยชน์ทั่วไปนะครับในหมู่บ้านของเราครับ
หลักการการพิจารณาเราก็จะดูว่าครัวเรือนเป้าหมายที่เขาทำเรื่องกู้มาเขาจะเอาไปทำอะไรค่ะ อย่างอาทิเช่นถ้าไปค้าขายเราก็จะอนุมัติให้เยอะหน่อย แต่ถ้าเอาไป ปลูกหอมปลูกกระเทียมจะใช้ทุนน้อยก็จะอนุมัติไปตามนั้นนะคะคณะกรรมการทั้งเก้าคนก็จะช่วยกันพิจารณาหลังจากนั้นหลังจากที่พิจารณาอนุมัติเสร็จแล้วเราก็จะเอาเอกสารทั้งสามชุดชุดหนึ่งเราก็จะไว้ที่คณะกรรมการและอีกชุดหนึ่งเราก็จะคืนให้ผู้กู้ยืมแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะส่งให้พัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชนเห็นชอบแล้วเราก็จะนำเงินเข้าบัญชีให้ค่ะพอเราทำการอนุมัติเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรอให้คนที่เขากู้ยืมไปก่อนหน้านั้นเอามาชำระหลังจากเราได้เงินที่เขามาชำระครบแล้วเราก็จะเอาเข้าบัญชีพอเข้าบัญชีเสร็จแล้วเราก็ถึงจะเอามาส่งคืนให้คนที่เขาจะกู้ยืมต่อไปนะคะคนต่อไปค่ะ
ในส่วนของวัตถุประสงค์ของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะเป็นโครงการที่สร้างโอกาสนะคะขยายโอกาสมาถึงหมู่บ้านในชุมชนนะคะจะมีแหล่งทุนนะคะให้กับชาวบ้านหรือว่าประชาชนในหมู่บ้านนะคะสามารถยืมเงินไปประกอบอาชีพนะคะหรือว่าสร้างอาชีพให้กับตนเองให้กับครอบครัวนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะการบริหารก็คือบริหารทุนนะคะตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะคณะกรรมการก็จะมีการประชุมค่ะมีการ พิจารณาอนุมัติโครงการให้ยืมไปแล้วมีการติดตามสนับสนุนด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการรายงานให้กับทางอำเภอทราบด้วยกรณีที่มีปัญหาต่างๆ ของหมู่บ้านห้วยโทกนะคะเขาจะมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะก็เลยทำให้ได้รับเป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นต้นแบบนะคะของจังหวัดลำพูนค่ะสมาชิกของ ของหมู่บ้านนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ที่มีวินัยอย่างแรกนะคะหลังจากที่สมาชิกนะคะหรือว่าประชาชนนะคะได้ยืมเงินก็ไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุนแล้วนะคะก็คือเอาไปประกอบอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพในเรื่องของเกษตรกรรมนะคะการค้าขายหรือว่าการแปรรูปนะคะ
เริ่มแรกก็ตั้งพ่อหลวงเนาะเปิ้นมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวบ้านว่ามีโครงการกขคจเนาะโครงการแก้ไขความยากจนของพี่น้องในหมู่บ้านเฮา ตอนแรกก็สมัครเป็นสมาชิกครับเพราะในครัวเรือนนึงก็สมัครได้คนเดียวครับ ผมก็ได้ทำเงินกู้เอามาลงทุนในการ ปลูกหอมกระเทียมเนี่ยครับ บ้านผมนี่รู้สึกว่ามันเป็นบ้านยากจนนะครับ อันดับก่อนๆนี่มันตกจอพทกันเกือบหมดเลยครับ แต่หลังจากได้เงินตัวนี้มาก็รู้สึกว่า ความเป็นอยู่ดีขึ้นครอบครัวก็อยู่สุขสบายครับ ทำให้เรามีทุนในการประกอบอาชีพก็ขอขอบคุณครับโดยเฉพาะพัฒนาชุมชนที่เป็นหันความสำคัญในตัวนี้ที่เป็นมาเอาเงิน ทุนเนาะมาให้กับพี่น้องชาวบ้านครับ
ถ้าไม่มีโครงการคขคจนี้แม่จะอยู่ยากค่ะเราไม่มีต้นทุนไปลงทุนถ้าไปกู้ธนาคารนี้มันจะยากเลยเอาเงินตัวนี้มาลงทุนภูมิใจได้เงินตัวนี้แล้วก็ได้ไปช่วยเหลือเด็กๆด้วยค่ะถ้าไม่มีเงินตัวนี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนค่ะ
แม่รู้สึกว่าดีใจเรา มีโครงการ ให้กู้เงินมา ทำ อาชีพค้าขายค้าขายแล้วก็ มีกำไร ได้กำไรมา ต่อยอดค้าขาย หรือว่า ลงทุนต่อไปข้างหน้าได้ ถ้าไม่มี พัฒนาชุมชนไม่รู้จะทำยังไง ไปพึ่งใครไหม เขามาช่วยเหลือแม่ดีใจ
ในฐานะผู้นำหมู่บ้านนะครับ รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ยินดี กับชาวบ้านด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณตัวนี้มานะครับซึ่งทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนที่ทำให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตของบ้านห้วยโทกเราดีขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์สำหรับชาวบ้านนะคะโดยตรงเพราะว่าแหล่งทุนนะคะได้มาถึงชาวบ้านโดยตรงเลยก็คือถ้า คือคุณต้องการประกอบอาชีพอะไรต่างๆนะคะกรรมการก็เป็นคนในหมู่บ้านนะคะรู้จักสมาชิกรู้จักชาวบ้านนะคะทราบว่าเป็นยังไงรู้บริบทของพื้นที่นะคะแล้วยังสามารถติดตามใกล้ชิดด้วยเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านยืมเงินไปแล้วนะคะเราก็จะมีการกำกับติดตามช่วยเหลือดูแลนะคะก็คือจะอยู่ในหมู่บ้านเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะกับชาวบ้านอย่างแท้จริงค่ะ